แม่เก๋น้อง
เท้า สวัสดี
วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะฮะน้องทำเล็บน่าจะครบกี่วันแล้วแม่อาทิตย์นึงยัง ใกล้แล้วไปดูกันว่าเล็บน้องน้ำฝนเป็นยังไงครับ แม่เก๋น้องน้ำฝน
อุ้ยเท้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไหนดูเล็บหน่อยเป็นไงบ้าง
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยหนูยังไม่เสร็จเลย
เป็นไงบ้างโอ้โหยังยังสมบูรณ์ทุกนิ้วไม่มีหลุดไม่มีกระเทาะเนาะ
ยังอยู่ แล้ว แล้วหนูหนูมีความรู้สึกว่าเล็บมันลื่นๆอะหนูชอบอะมันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ เคลือบค่ะ
เคลือบ top ใช่ไหมฮะขออนุญาตนะฮะทำเกินหน้าที่จริงๆดูแลบ้านดูแลรดน้ำต้นมงต้นไม้และลุยด้วยใช่ไหมบูด้วยใช่ไหมยังไม่หลุดนะครับ
เออ ใช่ค่ะ ยังค่ะอยู่
สามวันเจ็ดวันถ้าเล็บกระเทาะเล็บหลุดแหม่มบอกว่าไงนะไปดูได้ใช่ไหมไปซ่อมไปแก้ได้แต่การันตีว่า
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ดีโอเคขอบคุณน้องน้ำฝนนะครับผมพี่ไปทำงานก่อนบ๊ายบายโอเคครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมครับฝากร้านแหม่มเนลสตูดิโอด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำเหมือนกันเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะมีถ่ายงานกับแอนดี้กัส